สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องสาวดอยสตอรี่อีกหนึ่งคลิปมาโอ้ย เสียงยังไม่หายดีหรอก หวัดค่ะ ทั้งหวัดทั้งไอเจ็บคอเพิ่งจะกำลังหายตอนนี้ อยากกินส้มตำมาวันนี้ ใส่ไปรัวๆเผ็ดๆแซ่บๆนี่พริกแห้ง ใส่เข้าไป ไม่ต้องเอาไอ้นี้ควันมันออกละอัดมันทั้งหัวทั้งหางอย่างนี้แหละ เอ้ย เดี๋ยวจะมา <coughs> กินเผ็ดๆไล่หวัดสักหน่อย ตำแตงตำซั่วตำแตงหมูยอซั่วใส่ขนมจีน เอ๊ะเนาะมะเขือแจ้ก็ไม่รู้มีอยู่เปล่า มะเขือแจ้หมดต้นเลย ไม่เป็นไร มีแค่นั้นก็ใส่แค่นั้นเลยค่ะ ก็อุปกรณ์หลักๆไม่มีอะไรเลย มีแค่ไอ้นี่แหละ ปลาร้า ปูก็ไม่ใส่ วันนี้จะกินแบบตำ กินง่ายอยู่ง่ายนะคะ นี่น้ำตาลปี๊บก็ใส่แค่นี้ก่อน มะนาว มะนาวไปเอาของเพื่อนบ้านวันนั้น ล้างก่อน ที่ทำ มะนาวลูกเดียวก่อน ไม่ต้องใส่เยอะเนาะ ทีแรกไม่รู้ใส่น้ำตาลปี๊บเยอะไปเปล่า นี่บีบมะนาว ตามแบบเรียบง่าย นี่ใส่ปีกมะนาวไป ใส่ปีกไปด้วยหนึ่งสองปีก ไม่ใช่แล้วเราเอากลิ่นมัน เนาะ ใส่มะเขือส้มไป วันนี้เรากินแบบ ทำกินเอง ไม่รู้แหละแซ่บไม่แซ่บไม่รู้ อร่อยไม่อร่อยก็ต้องกิน เพราะว่าทำเองจัดเต็ม แล้ววันนี้ขอนิดนึงนะ ใส่อะไร ใส่กะปิ วันนี้ขอสูตรพิเศษ ส้มตำใส่กะปิ อร่อยนะ เมื่อก่อนก็เคยใส่นั่นแหละ เมื่อก่อนก็เคยใส่นั่นแหละ แต่ว่าตอนหลังมาไม่มีก็เลยไม่ใส่ มีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ใส่ ไม่ได้ซีเรียส แต่ถ้าใส่มันก็หอมดี นี่ วันนี้น้ำปลาร้ายังไม่ลง เฮ้ เราลืมอะไรเปล่าวะ นี่ ใส่มะขามนึ่งนะคะ มะขามนึ่งดำๆ นี่ และแล้ว ปลาร้า หนึ่ง ใส่มันจนหมดนี่แหละ เพราะว่าแตงเยอะ ให้ลูกสาวไปซื้อเพิ่มมาอีกอยู่ <laughs> กลัวไม่พอ <laughs> ไม่ใส่ชูรสนะคะ สูตรของสาวดอยจะไม่ใส่ชูรส เพราะอะไร เพราะสาวดอยมั่นใจว่าในปลาร้ามันมีชูรสแล้ว เพราะว่าเราใช้ปลาร้าต้มสุก นี่ มาแล้ว โอ้โห น้ำดำๆนัวๆ ไม่ต้องชิมค่ะ ไม่ต้องชิม มั่นใจ แม่ค้าเก่า แม่ค้าเก่ามั่นใจ <laughs> เอ้ย นี่ดูฝีมือการสับแตงซะก่อน สับแตงแบบเอาแบบ ไม่ต้องสวย นี่มาแล้วปลาร้าขวดใหม่ แต่ว่าคงพอแล้วแหละสำหรับครกนี้ เอามาซื้อ เอามาให้มาซื้อเก็บไว้ เพราะว่าไม่ต้องใช้ปลาร้าดิบ เราใช้ปลาร้าสุกตลอดเลยทีนี้ อันที่จริงปลาร้าดิบอะจะอร่อยกว่านะ สาวดอยก็ชอบนะปลาร้าดิบอะ มันจะอร่อยกว่าเยอะเลย การสับแตงก็ ไม่มีอันนี้นะคะ สับไปตามสไตล์ของใครของมัน เรา นี่ วันนี้ตำซั่วเจ้าค่ะ เอ้ย เอามันเผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บ เดี๋ยวตำเสร็จแล้วก็เรียกกันกินนะ ใครผ่านไปผ่านมา มาเด้อ กินแย่งกันกินอร่อยดีนะ ถ้ากินกันอยู่คนเดียวหรือสองคนมันก็ถ้าหิวจริงๆก็อร่อยนั่นแหละ แต่ถ้ากินเยอะๆมันก็จะอร่อยกว่า วันนี้ใช้แตง แตงมันไม่ค่อยสวยนะ แตงกวาแตงอีแปนะ บ้านสาวดอยก็เรียกว่าแตงกวาอีแป อีแปก็คือแตงที่มันตกไซส์นั่นแหละ ถ้าเขาจะคัดไซส์ไปขายราคาดีๆสวยๆเขาไม่เอาไซส์นี้เขาไม่เอา ไซส์นี้ก็เขาเอามาขายถุงละ20ถุงเบ้อเร่อเลย ถุงหนึ่งเกือบ2กิโลนะ20บาท นี่ก็ซื้อตั้งหลายวันละ จนแม่ค้าที่เขามาขายวันนี้เขามาอีกรอบหนึ่งแล้ว ก็บอกซื้อรอบที่แล้ว อาทิตย์ที่แล้วซื้อยังไม่ได้กินเลยเนี่ย เพิ่งจะมากินวันนี้แหละ กินอยู่แต่ก็กินกับน้ำพริกนิดๆหน่อยๆ เอาสับเข้าไป สับเข้าไป นี่เละ ทีนี้เราก็มาคลุกคลุกคลุกตำตำตำ เพราะว่าตำส้มตำนี่มันไม่ต้องอะไรเยอะ เรียบร้อย ทีนี้ก็มาใส่หมูยอค่ะ หมูยอ นี่ลูกสาวซื้อมา อันนี้ก็20 บาท หมูยอเป็นก้อนนะ
หมดที่เดิมพี่เหรอ
หมูยอ20 บาทใส่เข้าไป นี่ ใส่ผสมผสาน เดี๋ยวเราจะตำซั่วนะคะตำซั่วใส่เลย วันนี้จะมากินกันแบบผักกับก็ไม่มีเดี๋ยว ไม่เอาผักกับเลยวันนี้เราจะกินส้มตำซั่วเพียวๆไปเลย นี่โอเคแล้วเจ้าค่ะเอ้ยเรียบร้อยคลุกคลิกคลุกคลิก โอ้ยช้อนอันนี้ก็คอจะหักจะหักอยู่เลยเลย อันนี้มันยัง ตำคลุกให้มันนัวๆอีกนิดหนึ่งก็ได้อะ ไหนขอชิมหน่อยสิอร่อย ทำไมมันยังรู้สึกเค็มอยู่วะ <laughs> กินกับแคบหมู กับคือแบบ ขนมจีนมาแล้ว ก็จะออกเค็มๆหน่อยหนึ่งแต่ไม่หวานไม่เปรี้ยวไม่เป็นไร เพราะว่าเราไม่ชอบหวานไม่ชอบเปรี้ยวอยู่แล้ว นี่ใส่ไปเลยขนมจีน อันนี้เราจะซั่วอ้าวน้องสาวมาพอดี
น้องแอนชาชื่อ
ครับพอดีเลย แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บไว้ให้ตัวเล็ก เผื่อมันจะกินเผื่อมันจะเอามาคลุกกินกับน้ำปลาร้า นี่อันนี้มันกินเผ็ดไม่ได้เนาะ เอา มา ตำซั่วค่ะซั่ว ตำส้มตำแป๊บเดียวเองเสร็จเรียบร้อย ไม่ต้องอะไรเยอะ เดี๋ยวแผนกรอเก็บล้างอยู่ตรงนี้แหละ โอเค และแล้วเดี๋ยวเรา มาเทกัน มาค่ะ จานรอ เทแล้วเด้อ นี่ เรียบร้อยได้แล้วเจ้าค่ะเอ้ยนี่ ตำมั่วตำซั่วนะคะตำแตงหมูยอปลาร้า ตำแบบง่ายๆ
รีบมาแล้ว
อร่อย
ไหน อยู่ตรงนี้ต้องไปเอาดูก่อน หยิบตังค์แล้ว
เดี๋ยวก็มากินกัน นี่ หน้าตาอาจจะไม่ค่อยน่ารับประทานสักเท่าไหร่ก็โอเค กินได้ค่ะหายหิว <laughs> เฮ้ย น้ำยาใหญ่แล้ว อ่ะตอนนี้ เรียบร้อยค่ะมาเดี๋ยวมากินกันโอ้โห ก่อนอื่นเนี่ยขอชิมดูก่อนเลยขอชิมประเดิมก่อน ได้ใจได้ใจมากินกันกินกัน ยืนกินอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวค่อยยกไปกินที่นู่น ไปนั่งกินที่โต๊ะตอนนี้ขอชิมก่อนหิว งานนี้ไม่ต้องมีผักไม่ง้อผัก รอผักไม่ไหวแล้วมา มาเด้อมาเด้อ เดี๋ยวกินยั่วๆก่อน หน้าตาอาจจะไม่สวยนะแต่อร่อยเด้อ หน้าตา ไม่สวยงามเท่าไหร่ เพราะว่ามันออกดำๆนะแต่อร่อย โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวขอตัวไปรับประทานต่ออย่างเป็นทางการ <laughs> ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย